เมื่อนักมวยที่ไม่เคยชกชนะใคร ถูกซุปเปอร์ฮีโร่แย่งคนรักของเขา เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังวิเศษ ไม่ว่าจะไปอยู่ในห้องเย็น เพื่อจะเป็นมนุษย์น้ำแข็ง ยอมให้แมงมุมกัด เพื่อจะเป็นสไปเดอร์แมน หรือแม้กระทั่งยอมให้ฟ้าผ่า เพื่อจะเป็นมนุษย์ไฟฟ้า แต่สุดท้ายเขาก็ค้นพบพลังที่แท้จริงของเขา และพลังนั้นก็ยิ่งใหญ่กว่าพลังของซุปเปอร์ฮีโร่คนไหนๆ และคลิปนี้เป็นสปอยหนังเรื่อง ฮัดเช้ยรักแท้ไม่แพ้ทาง ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ ณ บ้านเด็กกำพร้า พวกเด็กๆ ก็กำลังเล่นซ่อนแอบกัน อี้จือ พระเอกของเรื่อง เขาหลงรักซินซิน เด็กสาวรุ่นพี่ที่สุดแสนน่ารัก อี้จือก็วิ่งหาที่ซ่อนตามห้องต่างๆ แต่ก็ไม่มีที่ซ่อนเหลือให้กับเขา เขาเลยวิ่งเข้ามาที่ตึกร้างเก่าหลังหนึ่ง เมื่อเดินเข้ามาก็พบกับห้องเก็บของเก่า เขาเดินมาพบกับประตูลับ ที่ดูเหมือนจะมีทางเชื่อมออกไปด้านนอก แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ จึงเดินตามหาที่ซ่อนต่อไป และเขาก็มาพบกับตู้เก่าใบหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจเข้าไปซ่อนข้างใน แต่ตู้ก็ดันล็อกจากด้านนอก เลยทำให้เขานั้นออกมาไม่ได้ เด็กๆก็พยายามช่วยกันตามหาตัวอี้จือ อี้จือก็ร้องไห้และส่งเสียงเรียกให้คนมาช่วย ซินซินก็ได้วิ่งตามหาอี้จือ และเธอก็ได้วิ่งตามเข้าไปที่ตึกร้าง เธอเห็นตู้ที่อี้จือเข้าไปซ่อน เธอจึงเปิดมันออกและช่วยอี้จือออกมา อีจือก็อยู่ในสภาพที่หมดสติ เขาได้สติและค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก็เห็นใบหน้าของซินซิน และมันก็ทำให้เขานั้นตกหลุมรักเธอมากขึ้นไปอีก วันต่อมา อีจือกับเจียฮั่นเพื่อนซี้ของเขา ก็กำลังนั่งคุยกันอยู่ จู่ๆ พวกแก๊งเด็กเกเร ก็เดินมาหาเรื่องทั้งคู่ ทั้งคู่ก็เลยวิ่งหนีเด็กพวกนั้น แต่ซินซินก็เข้ามา เธอตั้งท่าและปล่อยหมัดฮุกเข้าไปที่คางของเด็กเกเร จนทำให้เด็กนั้นน็อกคาที่ไปเลย ทั้งสามคนก็เลยรีบวิ่งหนี พวกเขาวิ่งเข้ามาที่ตึกร้าง อีจือก็บอกว่าเขาเคยเห็นประตูลับ เลยชวนให้ทุกคนหนีเข้าไปข้างใน ทั้งสามคนเดินเข้ามาในอุโมงค์ อีจือก็แอบจับมือของซินซิน และมองเธอด้วยสายตาที่หลงไหล พวกเขาเดินกันมาจนสุดทาง ก็พบกับป่าแห่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก ทั้งสามคนเดินตามทางมาเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าป่าแห่งนี้จะมีฟ้าผ่าลงมาอยู่ตลอด จู่ๆ สายฟ้าก็ถูกดูดไปที่ชายคนหนึ่ง และชายคนนี้เขามีนามว่าสายฟ้าฟาด เขาเป็นอดีตซุปเปอร์ฮีโร่ที่วางมือและหนีมาใช้ชีวิตอย่างสงบ ทั้งสามคนเห็นอย่างนั้น จึงเดินตรงไปที่บ้านของสายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาดก็รีบเข้าบ้าน และล็อกประตูอย่างแน่นหนา ทั้งสามคนพบรูปเก่าของสายฟ้าฟาดอยู่ที่หน้าบ้าน พวกเขาจึงรู้ว่าชายแปลกหน้าคนนี้เคยเป็นอดีตซุปเปอร์ฮีโร่ ทั้งสามคนก็พยายามเรียกสายฟ้าฟาดให้เปิดประตู แต่เขาก็ไม่ยอมเปิด และไล่ให้ทั้งสามคนออกไปซะ ซินซินจึงชวนให้ทั้งสองคนกลับกันได้แล้ว อีจือก็เห็นหนังสือพิมพ์เก่า และมีข้อความว่าสายฟ้าฟาดได้ปะทะกับสัตว์ประหลาด และทำให้โรงงานเกิดระเบิด เด็กๆมากมายล้มตาย และสายฟ้าฟาดก็หายตัวไปอย่างปริศนา วันต่อมาซินซินกำลังตัดผมให้อี้จือ อี้จือก็ถามเธอว่าเธอชอบผู้ชายที่กล้าหาญใช่ไหม ซินซินตอบว่าผู้หญิงทุกคนชอบผู้ชายที่กล้าหาญกันทั้งนั้น อีจือก็บอกว่าโตขึ้นเขาจะเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดในจักรวาล และจะขอให้ซินซินแต่งงานกับเขา ซินซินก็ยิ้มและตอบตกลง เวลาก็ได้ผ่านไป วันแล้ววันเล่า ทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากขึ้น ซินซินก็คอยตัดผมให้อี้จืออยู่ตลอด จนพวกเขานั้นโตเป็นหนุ่มสาว ซินซินบอกให้อี้จือดูแลตัวเองดีๆ เพราะอีกไม่กี่วัน เธอจะต้องไปเรียนต่อมหาลัยแล้ว อีจือก็บอกให้เธอสัญญาว่าจะเขียนจดหมายมาหาเขาบ่อยๆ และก็มาถึงวันที่ซินซินจะต้องไปเรียนต่อมหาลัย อีจือกับเจียฮั่นก็มาส่งเธอขึ้นรถ บอกเลยว่าทั้งคู่โตมาแล้วโคตรหล่อ อี้จือเสียใจที่ซินซินต้องจากเขาไป เขาเลยวิ่งขึ้นเขา และเจียฮั่นก็วิ่งตามเขามา ทั้งคู่ขึ้นมาถึงและมองดูรถของซินซินที่ค่อยๆแล่นผ่านไป เวลาผ่านไป ซินซินก็ส่งจดหมายมาหาพวกเขาทั้งคู่ ฉบับแล้วฉบับเล่า ทั้งคู่ก็อ่านจดหมายของเธอตลอดเวลา เพราะว่าพวกเขานั้นคิดถึงเธอมาก ซินซินกลับมาที่ห้องพัก แต่ก็พบว่าประตูห้องมีคนไขเข้าไปแล้ว เธอค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง และหยิบเก้าอี้ขึ้นมาเป็นอาวุธ เพื่อเตรียมจัดการกับผู้บุกรุก อี้จือกับเจียฮั่นก็แอบมาเซอร์ไพรส์เธอจากด้านหลัง ซินซินก็คิดว่าเป็นโจร ก็เลยเอาเก้าอี้ฟาดและอัดเขาซะเละ ทั้งคู่นั้นมาอวยพรวันเกิดให้กับเธอ ทั้งสามคนก็มีความสุขที่พวกเขานั้นได้พบกันอีก วันต่อมาซินซินก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่สวนสนุก อีจือกับเจียฮั่นก็กำลังนั่งแท็กซี่ไปหาเธอ จู่ๆก็มีรถของโจรที่กำลังขับหนีตำรวจ ขับมาชนรถที่ทั้งคู่นั่งอยู่ และมันก็มาจอดยังหน้าสวนสนุก พวกโจรลงมาจากรถ และสาดกระสุนใส่ตำรวจอย่างไม่ยั้ง ผู้คนจึงแตกตื่น และพากันวิ่งหนี พวกโจรพากันหนีเข้ามาในสวนสนุก และจับซินซินไว้เป็นตัวประกัน อี้จือพยายามเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกตำรวจห้ามไว้ จู่ๆก็มีคลื่นเสียงบางอย่างดังออกมา ทำให้พวกโจรนั้นแสบแก้วหูกันไปหมด และผู้ที่ปล่อยคลื่นเสียงนั้นออกมาก็คือซุปเปอร์ฮีโร่คนหนึ่ง เขามีนามว่าคลื่นเสียงพิฆาต เขากระโดดลงมาจากตึกสูง และเตรียมพร้อมต่อสู้เพื่อช่วยเหลือตัวประกัน พวกโจรก็สาดกระสุนใส่เขา แต่ด้วยความว่องไวของเขาก็สามารถหลบกระสุนได้ทุกนัด และยังสามารถป้องกันกระสุนในระยะประชิดได้อีกด้วย คลื่นเสียงพิฆาตได้เข้าโจมตีและจัดการกับพวกโจรจนหมดทุกคน เขาได้ช่วยเหลือซินซินเอาไว้ และทั้งคู่ก็สบตากัน อี้จือเห็นอย่างนั้นก็เลยรู้สึกหึง และนึกถึงคำพูดของซินซินที่เคยบอกว่า ผู้หญิงทุกคนชอบผู้ชายที่กล้าหาญกันทั้งนั้น จู่ๆก็มีกระดาษปลิวมาที่หน้าของเขา มันเขียนว่าสำหรับคนที่กล้าหาญที่สุด และมันก็คือใบปลิวของค่ายมวยแห่งหนึ่ง อี้จือก็ได้บอกเจียฮั่นว่าเขาจะไม่กลับบ้านเด็กกำพร้าแล้ว แต่เขาจะไปเป็นนักมวย และขอให้เจียฮั่นได้เป็นตำรวจสมใจ และทั้งคู่ก็ร่ำลากัน อี้จือก็มายังค่ายมวย และบอกคนในนั้นว่าเขาอยากจะขึ้นสังเวียน นักมวยคนหนึ่งจึงเรียกให้เขาขึ้นมาที่เวที อี้จือก็ตั้งท่า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เป็นมวยเลย เขากระโดดเข้าชกนักมวยคนนั้น แต่ก็ถูกถีบกระเด็นและนอนน็อกไปกับพื้น อี้จือตัดสินใจมาที่บ้านของสายฟ้าฟาด และขอร้องให้เขาช่วยสอนปล่อยพลังสายฟ้าให้ที แต่สายฟ้าฟาดก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ อี้จือเลยคุกเข่าอยู่หน้าประตู เมื่อเขาเห็นว่าไม่ได้ผล ก็เลยคิดที่จะกลับ แต่สายฟ้าฟาดก็ยอมเปิดประตูให้กับเขา สายฟ้าฟาดก็บอกอี้จือว่าพลังวิเศษมันสอนกันไม่ได้ และถามอี้จือว่าจุดแข็งของนายคืออะไร อี้จือก็บอกว่าผมโดนต่อยมาตั้งแต่เด็ก สายฟ้าฟาดก็บอกว่าถ้างั้นก็ฝึกให้ทนหมัด สายฟ้าฟาดก็ตบหน้าอี้จือซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบ อี้จือก็อดทนและขยันฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน วันเวลาผ่านไป อีจือก็กลายเป็นคนที่อดทนต่อความเจ็บปวดได้เป็นอย่างดี ถึงแม้อาจจะไม่ได้ทนไปได้ซะทุกอย่างก็ตาม อี้จือเดินทางมาถึงที่ค่ายมวยอีกครั้ง และขอท้าสู้กับนักมวยที่น็อกเขาในครั้งก่อน นักมวยคนนั้นก็รีบขึ้นมาบนเวที และกระโดดถีบอี้จือเหมือนครั้งก่อน แต่อี้จือกลับไม่เป็นอะไรเลย และสามารถตอบโต้ไปได้ จู่ๆเจ้าของค่ายมวยก็สั่งให้ทั้งคู่หยุด อีจือก็บอกว่าเขาจะมาสมัครเป็นนักมวย เจ้าของค่ายจึงยอมให้เขาเข้าเป็นนักมวยในสังกัด และจะให้ขึ้นชกในรายการที่จะมาถึง เมื่อถึงวันแข่ง อีจือก็สู้กับนักมวยอาชีพ เขาโดนอัดจนล้มลงเป็นหลายครั้ง แต่เขาก็สามารถลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง ผ่านไปหลายยก อีจือก็ทนต่อความเจ็บปวดได้เป็นอย่างดี คนดูต่างก็พากันชื่นชมในความอึดและอดทนของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ แต่ก็ทำให้คู่ชกถึงกับอ้วกพุ่งเลยทีเดียว เจียฮั่นก็ได้มาหาอี้จือ ตอนนี้เขาเป็นนักเรียนตำรวจแล้ว เจียฮั่นก็เข้าแสดงความยินดีกับเพื่อนซี อี้จือกับเจียฮั่นได้มีนัดกับซินซินที่ร้านอาหาร เมื่อมาถึง พวกเขาก็เห็นซินซินกำลังนั่งอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซินซินก็ได้แนะนำแฟนของเธอให้ทั้งคู่รู้จัก อี้จือกับเจียฮั่นดูเหมือนจะไม่ชอบหน้าชายคนนี้เท่าไหร่ ซินซินก็ได้หยอกล้อกับแฟนหนุ่ม และเขาก็เกิดจามขึ้นมา คลื่นเสียงก็ดังไปทั่วร้านอาหาร อีจือกับเจียฮั่นก็รู้สึกสงสัย เจียฮั่นเลยเอาพริกไทยสาดเข้าไปที่หน้าของหนุ่มแว่น และเขาก็เกิดจามแรงขึ้นกว่าเดิม จนทำให้แก้วของแขกคนอื่นๆนั้นแตกกันหมด เจียฮั่นรู้สึกคุ้นกับชายคนนี้ และเขาก็นึกออก ชายคนนี้ก็คือคลื่นเสียงพิฆาตนั่นเอง ซินซินก็เลยยอมรับ ส่วนอี้จือก็จ่อยไปเลย อี้จือกลับมาและพยายามหาวิธีที่จะได้พลังวิเศษ เขาอ่านหนังสือมาเวลและอยากจะมีพลังน้ำแข็งแบบไอซ์แมน เขาเลยเข้าไปนั่งในห้องแช่เย็น และก็ถึงกับหนาวจนน็อก จนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล ต่อมาเขาอ่านเรื่องสไปเดอร์แมน เขานำแมงมุมมาและให้มันกัดแขนของเขา แต่มันก็ไม่ได้ผล และถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง สุดท้ายเขาอ่านเรื่อง Lightning Man ก็เลยไปยืนบนหลังคาบ้าน เพื่อให้ฟ้าผ่าลงมาที่เขา แต่มันก็ไม่ได้ผล และถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกเช่นเคย และก็มาถึงวันที่อีจือจะต้องขึ้นชกมวยอีกครั้ง เขาโดนคู่ต่อสู้อัดจนล้มนับครั้งไม่ถ้วน และไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ไม่สามารถน็อกเขาได้เลยสักคน ผู้ชมต่างพากันชอบในตัวเขาอย่างมาก เลยตั้งฉายาให้กับเขาว่าโคตรไม่ตาย เจ้าของค่ายก็ได้บอกอี้จือว่าแมตช์หน้าเขาจะต้องขึ้นชกกับแชมป์โลก ซึ่งแชมป์คนนี้ชนะรวดมา 60 แมตช์และยังทำคู่ชกพิการอีก 31 คน ส่วนอี้จือนั้นแพ้รวด 16 แมตช์แต่ยังไม่เคยถูกน็อก คนดูเลยอยากจะรู้ว่าเขาจะสามารถทนหมัดของแชมป์โลกคนนี้ได้หรือไม่ อี้จือเลยมาขอร้องให้สายฟ้าฟาดช่วยสอนการใช้พลังให้กับเขา แต่สายฟ้าฟาดก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาจะสอนแค่หมัดเดียว หมัดที่แข็งแกร่งที่สุด อี้จือฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน แมตช์นี้เขาจะไม่ยอมแค่ตั้งรับและไม่ถูกน็อกเท่านั้น แต่เขาจะต้องโค่นแชมป์คนนี้ลงให้ได้ อี้จือมีแฟนคลับที่ชื่นชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆ ฉายาโค่นไม่ตายของเขาเป็นที่รู้จักของทุกคน ผู้คนต่างพากันชื่นชอบในความใจสู้และความอดทนของเขา ซินซินก็ได้มาเป็นครูอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า ในระหว่างที่เธอสอนอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงของคลื่นเสียงพิฆาต เธอจึงออกมาหาเขา คลื่นเสียงพิฆาตก็ได้คุกเข่าขอเธอแต่งงาน แต่ซินซินก็คิดถึงอี้จือขึ้นมา เธอเลยบอกเขาไปว่าเธอยังไม่พร้อม แต่ในขณะนั้นคิวผู้เป็นจอมวายร้ายก็ได้แอบดูพวกเขาอยู่ และเขาก็รู้ถึงจุดอ่อนของคลื่นเสียงพิฆาตแล้ว นั่นก็คือซินซินคนรักของเขา อี้จือก็กำลังฝึกซ้อมหมัดไม้ตายของเขา เขามุ่งมั่นและฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่ แมตช์นี้เขาต้องการแค่ชัยชนะ เพื่อพิสูจน์ให้ซินซินเห็นว่าเขาเป็นคนที่กล้าหาญและแข็งแกร่งไม่ต่างจากพวกซุปเปอร์ฮีโร่ และก็มาถึงวันของการชิงแชมป์ อีจือต้องการแค่หมัดเดียวเท่านั้น เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น อีจือถูกถีบหงายท้องลงไปกับพื้น เขาลุกขึ้นมาได้ แต่ก็ถูกแชมป์รัวหมัดใส่อย่างไม่ยั้ง หลายยกผ่านไป อีจือก็ยังสามารถทนพายุหมัดของแชมป์ได้อยู่ แต่จู่ๆภาพของซินซินและเด็กบ้านกำพร้าก็ถูกฉายขึ้นบนจอถ่ายทอดสด คิวจอมวายร้ายได้จับพวกเขาไว้เป็นตัวประกัน คิวต้องการไฮเปอร์ซิลิคอน ซึ่งมันเป็นแร่ธาตุวิเศษ เพื่อแลกกับชีวิตของซินซินและเด็กๆ เจียฮั่นก็มารับอี้จืออยู่ที่หน้าสนาม ทั้งคู่จึงรีบขับรถไปที่บ้านเด็กกำพร้า ทั้งคู่มาถึงและแอบเข้าไปด้านใน ทั้งคู่เปิดฉากและสามารถกำจัดลูกสมุนของคิวได้ พวกเขาสามารถช่วยคุณครูและเด็กให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ตำรวจก็ได้นำไฮเปอร์ซิลิคอนมามอบให้กับคิว แต่มันก็ดันเป็นของปลอม จึงทำให้คิวเกิดโมโห และใช้พลังของเขาจัดการกับทุกคน คิวเริ่มคลุ้มคลั่ง และเขาก็กำลังจะฆ่าซินซินทิ้ง แต่จู่ๆอีจือก็วิ่งเข้ามารับอาวุธของคิวแทน เขาถูกแขนของคิวเสียบจนทะลุท้อง เจียฮันก็รีบเข้ามาช่วยซินซินเอาไว้ ทั้งสองฝ่ายเกิดการยิงปะทะกัน จู่ๆสายฟ้าฟาดก็ปรากฏตัวขึ้นมา เขาเหลือพลังไม่มาก แต่เขาก็รวบรวมพลังทั้งหมด และปล่อยพลังสายฟ้าเข้าใส่พวกผู้ร้าย จนลูกสมุนของมันนั้นตายหมด แต่คิวนั้นไม่เป็นอะไร เขาแปลงร่างและใช้พลังโจมตีใส่สายฟ้าฟาดจนเขาต้องตาย อี้จือเห็นอย่างนั้นก็เลยกัดฟันลุกขึ้นมา เขาค่อยๆพาร่างของตัวเองที่กำลังปางตายเดินไปหาคิว และถึงตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คบกับซินซิน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักมวยที่ไม่เคยชนะเลย และถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพลังวิเศษแบบซุปเปอร์ฮีโร่ แต่สิ่งที่เขามีนั้นก็คือ ความรักที่มีให้กับซินซิน และหมัดไม้ตายของเขานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อชกกับแชมป์ แต่มันมีไว้เพื่อปกป้องซินซินในวันนี้ อี้จือรวบรวมพลังทั้งหมด และชกเข้าที่หน้าของคิว จนร่างของมันนั้นต้องแตกสลายไป อี้จือค่อยๆลืมตาขึ้นมา ภาพวันเก่าๆก็ย้อนเข้ามาในหัว อีจือได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ซินซินก็ร้องไห้และเป็นห่วงเขา อี้จือก็ถามเธอว่า ตอนนี้เขาเป็นผู้ชายที่กล้าหาญที่สุดในจักรวาลแล้วใช่ไหม ซินซินก็พยักหน้า อีจือถามต่อว่า งั้นตอนนี้เธอก็แต่งงานกับเขาได้แล้วใช่ไหม ซินซินก็ตอบว่าได้สิ อี้จือก็ค่อยๆหลับตาลง เขาสิ้นใจและจากไปอย่างไม่มีวันกลับ และหนังก็จบลง ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ